สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ ที่อากาศยังร้อนเหมือนเดิม <laughs> หลังสงกรานต์แล้วนะครับ ก็เป็นเช้าวัน พฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 นะครับ เวลาประมาณ 7:30 นนะครับ ก็พาเพื่อนๆชมนกชมไม้ ที่มุมของบ้านเหมือนเดิมนะครับ ชมปลาด้วย <laughs> ต้นไม้ นะครับ ก็เป็นคนชอบปลูกนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วยผ่อนคลาย ไปด้วยนะครับ และตอนเช้าก็ต้องมีกาแฟดำด้วยนะครับ ชม ต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ บอนสีเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เขาฤาษีนะครับ ก็กำลัง โตนะครับ นี่รดน้ำทุกเช้าเย็นนะครับ กำลังโตกำลังเป็นพุ่มนะครับ เขาฤาษี กล้วยไม้ก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามดูแลให้ ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้อะไรเนาะ เครื่องผึ้งหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้อะไรเนาะ ก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน หลายๆต้นนะครับ รดน้ำทุกเช้าเย็น ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเพื่อนๆ ต้นไม้เราต้องการน้ำเลยนะครับ บอนสีในตู้เราก็ นะครับ เริ่มที่จะ สดชื่น โตแล้วนะครับ ถ้าฝนตกลงมานี่ สักหน่อยนี่ โอ้ น้องเขา ก็จะยิ่ง ให้ความสวยงามกับเรา ได้เต็มที่นะครับ อากาศก็ได้แล้ว เหลือแต่ ว่าน้องเขาจะ โดนฝนหรือเปล่า ถ้าฝนลงมานี่ น้องเขาก็จะ โชว์ความสดชื่นให้เราได้เห็นอย่างเต็มที่นะครับ ชายชนของผมนะครับ อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ เพื่อนๆเลี้ยงชายชนเถอะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ นี่ไก่ทองประเสริฐของผมก็กัดสีสวยเลยนะครับ เพื่อนๆสีสดใสเลยนะครับ อันนี้ต้น โชคเก้าชั้นด่างของผมนะครับ เป็นดอกแล้วนะครับ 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 แล้วก็เหลือบมาเห็นต้น บอนต้นนี้นะครับนพเก้า วันนี้ ป้าจะ แยกหน่อของน้องนะครับนพเก้า เพราะน้องเขา มีหน่อแล้วนะครับมีหน่อแล้วนะครับ แยกหน่อนะครับ ไป เราไป แยกหน่อนพเก้ากันนะครับ